จี้ชิงเงินจากธนาคารนะครับแล้วก็เป็นที่เดิมเลยเป็นแบงค์เดิมเคยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับที่แบงก์กสิกรไทยสาขาบ้านฉางนี่เป็นภาพวงจรปิดในช่วงเกิดเหตุช่วงบ่ายวันนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คน
คนร้ายนี่เดินเข้ามาแล้วนะครับสวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าแล้วก็เหมือนกับถือถุงเข้ามาถือกระเป๋าเข้ามาใบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนกับยื่นใบเสร็จเบิกถอนปกติแล้วระหว่างนั้นก็ควักปืนจากกระเป๋ามาขู่เจ้าหน้าที่แบงก์คนนี้นะครับอยู่ที่ช่องหมายเลข4ให้หยิบเงินให้นะครับ
คนข้างๆยังไม่รู้เลยเนาะ
ยังไม่รู้เลยเพราะว่า
นี่เป็นผู้ชายนะเนี่ยตอนแรกดูไม่ออกว่าผู้หญิงผู้ชาย
ครับ เป็นผู้ชายเพราะว่าเขาทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะคนข้างๆก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ อ๋อเนี่ยยัง
แล้วนี่นะครับ มีพนักงานอีกคนหนึ่งจังหวะเอาแบงค์พันมานับตรงเครื่องนับเงินพอดีนะฮะข้างหลังของเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ช่อง 4นะครับ
<laughs> เขายังเบิกถอนกันอยู่เลยอ่ะ ค่ะ อันนี้เริ่มรู้กันละ ค่ะ
แบงค์พันนี่ 1,000 บาทนะฮะเอามานับที่เครื่องปั่นเป็นเงินสด 350,000 บาทก็เลยได้ไปคือจากเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์เนี่ยได้ไป
ค่ะ ค่ะ
20,000นะครับได้ไปอีก 350,000 บาทที่เจ้าหน้าที่เอามานับตรงเครื่องปั่นนะครับตอนนี้พนักงานเนี่ยรู้แต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆนะอยู่ข้างหลังนี่ไม่รู้อยู่แล้ว
ไม่รู้เลยนี่ดูข้างๆสิคะยังรอเบิกเงินทำธุรกรรมทางการเงินอยู่เลยอ่ะ
ครับ ข้างๆเคาน์เตอร์ก็ไม่รู้นะครับนึกว่าเขาเบิกถอนกันปกติได้เงินแล้วก็หนีไปลอยนวลเลย
อ๋อ คอมพิวเตอร์บังมือหรือเปล่าก็ไม่รู้ข้างๆเนอะเนาะมองไม่เห็น
คือเขาใช้วิธีการที่ใช้ปืนแล้วควักออกมาอยู่ข้างล่าง
อ่า
เดี๋ยวไปฟังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ช่องหมายเลข4ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนเข้ามาคือไม่เห็นค่ะแต่ตอนที่เขาเดินมาเขาปิดมาแล้ว
เขาไม่พูดอะไรเลยใช่ไหม เขาไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมตอนเขา ส่งไปใช่
พูดอะไรไหมเขาก็เร่งให้ส่งเงินเขาก็บอกให้เร็วส่งเงินมาอย่างเงี้ยแต่คือว่ากำลังสังเกตปืนอยู่เขาก็มองอะไรส่งเงินมาเขาบอกเร็วเงี้ย ก็คือตอนนั้นน่ะคือกดสัญญาณแล้วนะตอนนั้นน่ะกดสัญญาณแล้วกดกดกดย้ำอยู่ แต่เหมือนเขาจะรู้ตัวเขาก็เลยแบบส่งมาเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยก็เลยก้มไปหยิบเงินแต่ว่าหยิบแค่แบงค์ร้อยให้เขาไป
ถามว่าทำไมถึงปฏิบัติการได้ง่ายดายอะไรขนาดนี้นะครับคุณชนิดนัน
ทำไมคะ
ธนาคารแห่งนี้ไม่มีรปภ.ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเฝ้าดูแลรักษาความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ
เอา เอ๊ะปกติต้องมีใช่ไหมคะคุณภาคภูมิ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือปีที่แล้วเพิ่งถูกคนร้ายเข้ามาจี้ชิงเงินแบบนี้นี่แหละ
อ่า
ตำรวจตามจับตัวคนร้ายได้นะครับแต่ว่าคนร้ายรายนี้นะครับที่เพิ่งก่อเหตุเมื่อช่วงบ่ายยังตามจับตัวไม่ได้เป็นชายอายุประมาณ40ปีนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับเพราะว่าหลังจากที่ได้เงินแล้วแล้วก็ออกจากธนาคารไปนะครับก็วิ่งไปขึ้นรถมิตซูบิชินะฮะปาเจโร่สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่จอดไว้ในซอยข้างธนาคารตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะครับ
ฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ